สดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะ วันนี้ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บีมบลิสอีกแล้วนะครับผมนี่ครับอ่ามาแล้วนะครับทุกคนอ่ะตอนนี้ก็ เมื่อวานนี้ไม่ได้เจอกันหลายวันนะก็ ตอนนี้หยุดไปประมาณหลายวันเลยนะ ก็วันนี้นะครับบีมก็จะมาทำคลิป ให้ทุกคนให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนฟังกันนะว่าวันนี้บีมอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าไปซื้อขนมร้านเขานะแล้วไปเจอสาวคนหนึ่งนะครับเป็นสาวน้อยน่ารักมากสาวน้อยขายขนมนะเออแต่ทีนี้ นะครับ เจอมาแหละนะเคยสนิทกันนะเจอ แต่ทีนี้บีมก็เลยไปซื้อขนมนะเออซื้อขนมมาเยอะๆนะพอดีหมดไปตั้งเป็นร้อยนะเออมันก็จะเป็นประมาณนี้นะเออ แล้วเดี๋ยวบางทีพ่อแม่ไม่ว่าเลยใช่ไหมเออ บางทีพ่อพ่อแม่กับผมก็ไม่ว่าเหมือนกันนะพ่อแม่กับบีมมาว่านะเออ ว่าพ่อแม่บีมเองก็ว่าเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีบีมมาซื้อขนมเยอะซื้อขนมไปเป็นร้อยนะแต่ เขาบอกว่าพ่อแม่พ่อแม่พ่อกับแม่ผมบอกว่าหรือไหม บอกให้ซื้อขนมอะ เป็นยี่สิบบาทนะเออไปซื้อเยอะนะบางทีมันบางทีเขาก็แถมให้สองกล่องนะเออ กินไปเยอะพอดีนะเออ ลำไส้ยังไม่ลงกระเพาะแน่นอนนะเออมันจะทำให้ดูอ้วนนะครับอ้วนมากนะเนี่ยเห็นไหม ดูดูครับทุกคนเนี่ย ผมก็ผอมนิดนึงนะผอมเยอะแหละมามาตอนนี้ก็ผอมนะทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่า ซึ่งทำงานมันก็ผอมแล้วนะทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่า ซึ่งบางทีเราเนี่ย ใช้ในโอกาสในการกินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะระยะนานนะเออ บางทีเราก็ไม่เข้าใจนะว่าเออเรากินเข้าไปได้ยังไงนะครับบางทีอันเนี้ยเราก็ยังไม่รู้นะว่าถ้ากินเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ดูผอมหรือเปล่าถ้ากินโดนัทหลายกล่องนะเออ มันจะดูผอมไหมถ้าเรากินวันนี้สี่กล่องนะเออ มันจะดูผอมหรือเปล่านะ เออ บีมบีมเองก็คิดว่า แคลอรี่ของเราอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นมันจะทำงานพลังงานเพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดห้า เอ็ม ไอ นะทำให้ ทำให้มันเพิ่มขึ้นแน่นอนนะซึ่งบางทีอ่ะ ถ้าเรากินโดนัทหนึ่งวันมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนอ่ะ ซึ่งเพื่อนๆพี่ๆทุกคนอ่ะอาจจะเข้าใจนะว่า ถ้าผมกินโดนัทเอ้ยถ้าถ้าบีมกินโดนัทใช่ไหม บีมอ่ะอาจจะเป็นแค่ การรักษาโรคนะเออ การการรักษาสุขภาพนะเออ แบบเขาเรียกว่าโภชนาการนะทุกคนอันนี้อยู่ที่บ้านแน่นอนนะคือการรักษามันก็จะเป็นส่วนตัวนะคือวิธีการออกออกกำลังกายยังไงนะทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะซึ่งบางทีอ่ะลดความอ้วนมันก็จะไม่ยากนะทุกคนคือ มีวิธีนี้ครับ คือบีมจะงดกินอาหารแค่ประมาณ สามถึงประมาณแปดวันนะ สามถึงสิบวันนะ กว่าจะเลิกเลิกกินอาหารได้ นะครับ แล้วเลิกกินของหวานเนี่ย เราก็ไปซื้ออะไรอย่างอื่นกินแล้วเนาะ เราไม่ต้องซื้อนะครับ พวกโดนัทเนี่ยมันมีน้ำตาลทำให้ มันกินแคลอรี่นะ เออ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน อ่ะ ซึ่งบางทีมันกินแคลอรี่ยังไง มันกินไขมันเข้าไปนะทำให้ ระบบอ่ะมันเสื่อมมันช้าเร็วนะทุกคน มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราอ่ะ กินเข้าไปเห็นไหม เออ กินโดนัทหลายกล่องหลายกล่องนะ เออ เปลืองตังค์ในกระเป๋าแล้ววะ เราต้องการที่จะหยอดกระปุกไว้กระหยอดเก็บไว้กอดอะไรก็ตามนะ เออ นะทุกคน มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรากินมากๆนะ ระบบไขมันอ่ะ มันก็จะไม่ดีนะทุกคน เออ คิดถูกปะเออ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่ง บางทีอ่ะ ผมก็ไม่อยากเสี่ยงกินหลายกล่องนะทุกคน ผมแค่มา มาซื้อให้กินนะครับ ไม่ได้มา ไม่ได้มาสนุก ไม่ได้มาสนุนกับใครอะไรมากมายนะครับ ซึ่ง บางทีอ่ะไม่ได้มา กินเล่นๆนะ เออ บางทีผมอาจจะบีมาอาจจะแบ่งให้คนอื่นกินก็ได้นะ หรือ ใครก็ได้นะ เออ ประมาณนั้นนะนะทุกคน เออ บีมก็ไม่ได้คิดจะตั้งใจแกล้งเล่นๆนะแค่เพราะว่าบีมอ่ะ ทำ YouTube มาให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกคนอ่ะเข้าใจกันนะ เออ เนี่ยถ้าผมใส่เสื้อ ถ้าบีมใส่เสื้อตัวเนี้ย มันจะ ดูผอมหรือเปล่านะ เออ ทุกคนลองคิดดูนะว่าบีมมาดูผอมหรือเปล่านะ ถ้าดูไม่ผอมแสดงว่าบีมอ้วนแล้วนะ ถ้าดูผอมแสดงว่าไม่อ้วนแล้วนะทุกคน มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ ซึ่งบีมอ่ะไม่อยากกินหลายกล่องหรอก หลายกล่องมันก็เปลืองตังค์นะ เออ เปลืองตังค์ก็เก็บไปบ้างนะ เก็บไปออมออมวันละเล็กวันละน้อยนะ เออ ไม่ต้องไปกินอะไรเยอะหรอก มันเสียดายของนะทุกคน เออ บางทีเราก็ไปซื้อของเขาอ่ะมันก็แพงนะ เออ ห้าบาทเนี่ยได้หลายชิ้นมันก็แพงเหมือนกันนะ เออ ใช้วิธีนี้นะครับ คือซื้อยี่สิบบาทพอนะ เพราะว่า พ่อกับแม่บีมมาว่ามาแล้วนะ เออ หาว่าผมมากินเยอะ แล้วผมอ่ะชอบกินอย่างจุใจนะ เออ บีมก็คิดอย่างนั้น บีมก็เข้าใจแล้วว่าจะกินแบบ พอดีพอดีแค่นั้นก็พอนะ ไม่ได้ไปกินอะไรเยอะแยะมากมาย ไม่ได้กินแบบฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือย ไม่ได้กินแบบ เออ มาลาวี่มาราธอน เออ ไม่ใช่นะ เออ บีมอาจจะกินเล็กๆน้อยๆนะ เออ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจกันนะ รสชาติมันหวานมาก ถ้ารสชาติไม่หวานแสดงว่าไม่กินหรอกนะ มันกินได้แค่น้ำเปล่า เออ นะ โอเคไหมทุกคน เออ กินเยอะๆมันก็ไม่ดีนะ มันเสี่ยงต่อสุขภาพด้วย ทำให้สุขภาพเราอ่ะไม่ดีนะ เออ สุขภาพของเราอ่ะ มันจะเสียไปเสื่อมจิตเลยนะ ทำให้สมองเราอ่ะไม่ดี สมองมันไม่พัฒนา มันเติบโตนะ ซึ่งบางทีอ่ะ บีมก็อยากกินอยู่นะ ดูโลโลตัส เอ้ย โดนัท เออ โดนัท พูดผิดนะ โดนัทก็อยากกินนะครับ วันนี้ก็ วันนี้ก็กินไปแล้วนะทุกคนเออบีมก็ไม่อยากกินอีกนะกินอีกมันก็เสียเวลาไปนิดนึงมันก็ช้าลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะเออบางทีมันก็ งานของเรามันก็ไม่ได้ผลนะซึ่งบีมอะทำงานส่งของอะไรนี่แหละนะถึงจะได้ผลนะมันจะลดความอ้วนไปยิ่งเยอะเรื่อยๆเรื่อยๆนะบีมก็ไม่อยากกินเยอะๆหรอกนะทุกคนกินเยอะมันก็ไม่ดีทำให้เสี่ยงสุขภาพได้นะโอเค วิดีโอนะสำหรับแนะนำว่าใครที่กินโดนัทเยอะๆนะทุกคนอย่าไปทำตามลอกเลียนแบบกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็ บีมอะซื้อมาด้วยตัวเองนะบีมก็ไม่ได้มาสนับสนุนให้ทุกคนกินนะครับถ้าบีมเองทำกินเนี่ยมันก็ได้แล้วนะคือกินโดนัทอย่าง รู้สีรู้สาไม่สมไม่สมเหตุสมการนะไม่สมการสมเหตุนะทุกคนเออ บางทีอ่ะมันก็ อย่าไปเว่นเวอร์อะไรกับโดนัทนะเออโดนัทมันไม่ดีนะโดนัททำให้น้ำตาลอ่ะมันสูงอย่าไปเว่นเวอร์อะไรมากอย่าไปซื้อนะครับถ้าใครเห็นคลิปของบีมเองนะทุกคนฝากไปบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยว่า อย่าไปกินโดนัทเยอะห้ามซื้อโดนัทเยอะนะเพราะว่าบางทีอ่ะ บีมก็ไม่สนับสนุนให้ซื้อโดนัทนะทุกคนเออนั่นแหละนะอ่ะ โอเคไหมอ่ะโอเคนะครับถ้าใครนะเห็นว่าคลิปนี้ นะครับคลิปนี้ก็ ของบีมเองนะบีมก็ถือว่าให้ทุกคนอ่ะเข้าใจกันว่าถ้ากินโดนัทไปมันจะเสี่ยงโรคสูงเบาหวานขึ้นนะครับทำให้ เดินไม่ได้โดนโดนผ่าตัดนะทุกคนเออที่โรงพยาบาลใหญ่นะ แนะนำว่าให้ทุกคนอ่ะ ไปลองกินเอ้ยไปลองลดความอ้วนกันดูนะแล้วก็ลดงดกิน สามถึงสิบ วันนะถ้าเกินสิบวันสามถึงสิบวันไปแล้วก็สามารถกินได้เลยนะจะกินวันไหนก็ได้หรือจะพักพรุ่งนี้ไว้ก็ได้นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคนะครับก็จบกันลงกันไปแล้วนะสำหรับใครที่เห็นคลิปว่าคลิปนี้เนี่ย ใครที่ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง บีมบิทด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนอ่ะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย บีมบลิทเองนะวันนี้บีมก็จะพามาซื้อโดนัทนะสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีหน่อย ยี่สิบบาทเลย <laughs> แต่ฉันก็ยังใจสั่นแต่ฉันก็ยังหวั่นไหว เมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ไปเจอสองคนนั้นด้วย
ใช่
เมื่อวานบีมไปเจอสองคนนั้นบีมเอง ไปเจอขายข้าวไก่ตุ๋นไปซื้อเขาเลย <laughs> จริง
ที่ไหนอะ
ตรงเนี้ย เดี๋ยววันนี้บีมจะพามาซื้อโดนัทนะทุกคน อ่ะโดนัทอะอร่อยมากนะทุกคน อ่ะ บีมก็คิดว่าอยู่ว่าจะซื้อโดนัทจริงหรือเปล่านะสรุปว่ามาซื้อบีมก็เลยมาซื้อ เนี่ยขาตั้งกล้องใหม่ สั่งไม่ใน Lazada ร้อยสิบสี่บาท <laughs> เวลาตั้งแบบนี้สูงมากเห็นไหม เนี่ยคอยาวมาก เนี่ย